สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว สิบเจ็ด แท่งก็ประมาณ สองพัน เกือบเกือบ สามพัน จุดละนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับเหมือนจะขึ้นได้อีกนิดนึง แต่เป็นการขึ้นที่เป็นการพักตัวหรือเรียกว่าเป็นเบรกเด้งนั่นเองนะครับ ก็เป็นการจบรอบแต่ไม่สามารถที่จะเดินทางต่อได้นะครับ ผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งแดงแท่งใหญ่ๆไปเลยนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะจะต้องสังเกตหน่อยนะครับว่าเขากลับตัวในโซนสูญญากาศนะครับ นั่นก็หมายความว่านะฮะเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับกรอบเป็น sideway ออกข้างนะครับ ไม่สามารถเดินทางไปทางไหนได้นะครับ ก็ออกข้างอย่างเดียวนะฮะแต่จะสังเกตอีกนิดนึงนะฮะ Sto ตรงนี้นะครับทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะฮะเราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะ ทำ lower low ไว้นะฮะอย่างน้อยนะฮะโซนคาดการณ์ของเราก็จะอยู่สักบริเวณนี้นะครับที่เป็น high เดิมของเรานั่นเองนะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับ แต่เผอิญเป็นแค่หลุมๆเนาะนะฮะอันนี้พูดทุกวันเลยนะพูดมาตั้งหกเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเป็นหลุมๆเนินๆแบบนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบอยู่นะครับ ไม่สามารถเดินทางได้แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะฮะเขาเกาะอยู่ในเส้น แนวจิตวิทยาสีแดงของเรานะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับเขายังคงพักตัวอย่างแรงเลยทีเดียวนะครับ ทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีก็เพราะว่านะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ ทีนี้เรามาดูแรงขายบ้างนะครับ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับ ส่วนแรงซื้อนั้นก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราจะเห็นได้ว่านะครับ ลักษณะที่เป็นกลไกเบื้องต้นของตลาดนั้นนะครับ แรงซื้อแรงขายพอๆกันกราฟถึงไม่ไปไหนไกลสักทีนะฮะ เราก็สรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ในระยะใกล้ตอนนี้นะฮะจบการพักตัวแล้วนะฮะจบรอบเบรกอยู่แต่ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับ ยังไม่สามารถที่จะสร้าง pattern ที่ถูกต้องได้นะครับ ใครมี pattern นี้ก็รออีกนิดนึงนะฮะยังไม่ถึงโซน เอส แอล นะครับนะฮะอาจจะเกาะอยู่ตรงบริเวณนี้ก่อนถ้าตรงนี้ยังคงเป็น demand zone นะครับเนี่ยจะต้องใช้อีกสักประมาณอ่านานพอสมควรนะครับการนะตรงนี้นะครับน่าจะใช้ในเวลาอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เพื่อที่สามารถเขาจะเดินทางตาม pattern ที่ถูกต้องได้นะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวหรือว่าอยากจะลงได้อีกนิดนึงในบริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market นะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วตั้ง ห้าหก แท่งยังไม่ไปไหนไกล นะฮะเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้นะครับบอกว่านะฮะเขายังคงอยู่ในโซนสูญญากาศเนาะเขาก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปทางไหนได้บ้างเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะฮะผลปรากฏว่านะครับยังคงอยู่ที่เดิมนะครับยังไม่ไปไหนไกลเลยสำหรับ Money Management นะฮะใน time frame นี้เนาะอ่าก็พักพักตัวอยู่สักประมาณหนึ่งจุดแล้วกันนะครับเพราะว่ากราฟ ทรงๆแบบนี้นะครับยังเดินทางเป็นกรอบ sideway ก็แปลว่านะครับกำลังรอที่จะเลือกทางแล้วนะครับ ส่วนสัญญาณส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแบบชัดเจนเลยนะครับยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นแล้วหากจะลงก็เปอร์เซ็นต์การลงก็จะมีนิดเดียวนะครับเปอร์เซ็นต์การลงจะเหลือไม่เยอะละนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้ชัดเจนกว่านะครับเกาะมาสามอาทิตย์แล้วนะฮะสาม week แล้วนะครับเกณฑ์การเบรกนะฮะเป็นการเบรก ของรอบสัญญาณขาลงชุดนี้นะครับเป็นการเคลื่อนที่ในระยะกลางนะครับกราฟเริ่มพักตัวค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังทรงๆอยู่นะครับยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนี้นะครับที่มีแนวโน้มว่าจะลดลงเนี่ยนะครับมันเกิดจาก action market เมื่อวานนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก action market ดังนั้นการเคลื่อนที่นะครับเขายังคงอยู่ในกรอบนะฮะในกรอบนี้นะกรอบกรอบนี้ดีกว่าเนาะ นะฮะในกรอบอยู่นะครับยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปทางไหนได้นะครับทีนี้ในมาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการเกิดจาก Action Market นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสิบสองแท่งนะฮะก็ยังไม่ไปไหนเช่นกันนะฮะเราไม่แน่ตรงนี้นะฮะเราเอาตรง เราเอาตรงแท่งที่มัน action ตรงนี้นะครับแต่เราจะเห็นได้ว่านะฮะ เส้นแนวจิตวิทยาของเราเริ่มเรียงตัวกันบ้างนะครับดังนั้นก็แปลว่ามีโอกาสที่จะเริ่มเดินทางเป็น pattern เล็กๆนะฮะ ส่วน ในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วนะครับแต่กำลัง confirm ว่ายังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะฮะแบบนี้นะฮะ ก็ ยังคงอยู่ในกรอบแบบนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับโมเมนตัมฝั่งขาลงอยู่ตรงนี้นะเมื่อวันก่อนเนาะนะฮะตอนนี้ก็ตอนนี้ย่อตัวกลับลงมาถึงก้นหลุมแล้วนะครับก้นหลุมแล้วก็คืออ่าแรงกระชากของ การเคลื่อนที่แบบนี้นะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงแต่ตรงนี้เหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับแต่ก็เป็นหลุมอยู่นะครับหากมีโอกาสอาจจะมีเกิดการพักตัวบ้างนะครับมีโอกาสพักตัวบ้างนะครับอยู่บริเวณนี้ครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้น่าจะลงมาจบรอบสัญญาณเท่านั้นนะฮะจบรอบสัญญาณเท่านั้นหากมีการเด้งแรงนะครับอาจจะเป็นรอบสัญญาณใหม่เกิดขึ้นแต่ก็น่าจะรอสักพรุ่งนี้นู่นนะครับประมาณพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนดีกว่านะครับวันนี้อาจจะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบเพราะว่าเราเป็นหลังเอฟเฟกต์นะครับเมื่อวานเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างจะแรงเนาะวันนี้กราฟน่าจะทรงๆตัว นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มมันจะลดลงนะครับเมื่อมี กลไกเบื้องต้นของตลาดไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะอยู่ในบริเวณนี้ก่อนนะครับเราก็จะสามารถในการวางแผน นะฮะในการวางแผนของเรานะครับดังนั้นนะฮะกราฟที่มองนะครับเราจะมองเป็นการย่อตัวแบบนี้ก่อนนะครับดังนั้นตรงนี้นะครับเขายังอยู่ใน demand zone นะครับยังไม่เกิด supply zone นะครับดังนั้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับคืออยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับสำหรับกรอบการลงทุนนะฮะ money management ก็อยู่สักประมาณ สองพัน ถึง สามพัน จุดนะครับแต่อย่าลืมนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินในอาทิตย์นี้ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะครับเป็นปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งและหมวดที่สองนะครับเมื่อวานเป็นหมวดที่หนึ่งเนาะนะฮะเมื่อวานเป็นหมวดที่หนึ่งนะครับก็คือตัวเลขที่เป็น พี พี ไอ นะครับที่เราคาดการณ์ว่านะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อน อ่อนลงนิดเดียวนะครับแต่ผลปรากฏว่านะครับตัวเลขจริงออกมาเกินความคาดหมายนะครับนะฮะก็เป็น มากกว่านะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นดังนั้นสมการปัจจัยกระทบค่าเงินของเราก็ทำให้ส่วนที่เป็นทองคำนั้นย่อตัวลงนะครับส่วนในวันนี้นะครับนะฮะปัจจัยกระทบก็ยังคงคาดการณ์ว่ายังมีการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์นะครับแต่มีโอกาสที่จะอ่อนจริงๆนะเพราะว่าตัวเลขเขาซ้ำซ้อนกันนิดหนึ่งนะครับนะฮะ ส่วนพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สองนะครับก็คือตัวเลขปัจจัยที่เป็น นโยบายแล้วก็แผนนะครับเรื่องของนะฮะการประกาศดอกเบี้ยนะฮะการประกาศดอกเบี้ยนะหลายๆท่านก็จะตามบทสรุปมาแล้วนะครับว่าการขึ้นดอกเบี้ยนะครับนะฮะตอนนี้จะขึ้นหาก รัฐบาลกลางนะหรือว่า Federal นะครับเขาประกาศขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็จะเป็นผลเสียนะฮะจะเป็นผลเสียกับประเทศคู่ค้านะครับหรือประเทศที่ไปกู้เงินอเมริกามานั่นเองนะฮะค่อนข้างจะเป็นผลเสียเยอะดังนั้นนะครับเขาถึงจะต้องคงดอกเบี้ยไว้ให้ต่อเนื่องก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนาะเขาจะเกิดเขาเรียกว่า war trade นะครับผมพูดมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วนะครับว่า war trade นั้นนะครับหากนะฮะปัจจัยที่เป็นจิตวิทยาหรือว่าพานิคในเรื่องของไวรัสโควิดซาลงนะครับ ปัจจัยในเรื่องของตลาดการค้าหรือเรียกว่า war trade ณปัจจุบันค่อนข้างจะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับดังนั้นหากนะฮะเฟดเฟเดอรัลนะครับยังคงประกาศดึงดันที่จะขึ้นดอกเบี้ยอันนี้สมมุตินะนะฮะประเทศคู่ค้าของเขาก็จะทำการเสียหายนะครับเขาถึงไม่จะไม่ค้าขายกับ อเมริกาดังนั้นนะครับนะเขาก็จะจะคงดอกเบี้ยแบบนี้ไว้สักพักหนึ่งก่อนแต่นโยบายมีนะครับใครเรียนไปแล้วปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งนะครับเรื่องนะฮะการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางที่เป็นปัจจัยเนาะที่เป็นอ่า แต่ละสาขานะครับที่แนะนำให้ขึ้นดอกเบี้ยว่าสาขานั้นตั้งอยู่ตรงไหนแล้วมีผลกระทบอะไรบ้างนะครับก็น่าจะพอจำกันได้แบบ นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับคืนนี้เดี๋ยวใครจะอยู่ด้วยก็เดี๋ยวอยู่ในกลุ่มนะครับนะอยู่ในกลุ่มนะเราจะมาคุยกันก่อนอ่าข่าวออกนะครับใจเย็นๆนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ